สวัสดีครับนะครับ FC นะครับ พบกับช่องช่างตั้มกกอกนะครับ FC เนาะนะครับ ตอนนี้ไม่รู้กี่ทุ่มแล้วเนาะพี่น้อง ขอดูเวลาแป๊บหนึ่งครับ โอ้ 2 ทุ่ม 38 นะครับ FC เราก็ยังไม่ได้ทานข้าวทานปลาเลยพี่น้องเอ้ย เร่งรีบกับงานเนาะ นี่นะครับ วันนี้ก็ไม่รู้ทำอะไรเนาะครับ หั่นยิกๆ อยู่
หมูกรอบ
หมูกรอบ หวานกรอบ พี่แดงบอก นี่นะครับ FC หมูกรอบนะครับ FC นี่นะครับ
โอ้ย
โอ้ย นึกว่าเย็น
หมูกรอบแล้วก็มีต้มไส้
โอ้ ต้มไส้ด้วย มีอะไรอีกเมนูวันนี้
กินนี่แหละ กินอะไรเยอะแยะ
โอ้ นะครับ กินแค่นี้แหละนะครับ เพิ่นบอกนะครับ นี่นะครับ FC เนาะ วันนี้เกิดอะไรขึ้น วันนี้เกิดอะไรขึ้น พี่น้องเอ้ยนะครับ ผิดแผนอีกพี่น้องเอ้ยนะครับ FC ผิดแผนเพราะอะไรเนาะ FC เนาะ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ FC
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ
ความไม่แน่นอน
พี่ตั้ม วันนี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ฮะ
มันผิดแผนไปหมดเลยเนาะ
ถือให้หน่อยนะครับ FC รอแป๊บหนึ่งนะครับ
อ่ะ นั่ง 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 จะสัมภาษณ์
เชิญ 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 นั่ง นั่ง
เชิญ เชิญค่ะ เชิญ
มีอะไร สัมภาษณ์อะไร
วันนี้ทำไมเราไม่ได้ไปวันนี้คะ
เพราะว่าพี่ชัยบอกว่า ตอนแรกพี่ชัยเนาะบอกว่าจะมาพรุ่งนี้นะ
มาขอทำคอนเทนต์ให้ ทำคอนเทนต์ด้วยเนาะ เราก็เลยยกเลิกเคนไปใช่ไหม
ยกเลิกไปเนาะ
ไม่งั้นเราก็ไปได้ตั้งแต่คืนนี้แล้วใช่ไหม แล้วทีนี้พี่ชัยก็โทรมา
โทรมาอีก
อีกรอบหนึ่งบอกว่า
ไม่มา เอามาเลย บอก
พี่ชัยบอกว่า ผมไม่ได้กลับกกอกนะ เอามาได้เลยนะ
เอามาได้เลยนะ
คือเรายกเลิกเคนไปแล้ว <laughs> นะ ตอนแรกบอกว่า เออ เดี๋ยวจะรอพี่ชัย เพราะพี่ชัยบอกว่าจะมาช่วงประมาณ 2 โมง 3 โมงเช้า
ครับ
นะ
เรื่องมันเป็นพันนี้
เรื่องมันเป็นพันนี้ ก็เลยตัดสินใจว่าพรุ่งนี้เช้าก็ไปเลยเนาะ
ครับ
ไปกลางวันเลย
ไปกลางวันแสกๆ นี่ละ
วันแกงแสกๆ เลยจ้า
กินผมร้อนฟ้อนผมเมานี่น้ำลายสั่งแม่นบ่พี่น้อง
ถ้า
สนใจได้พี่น้องเอ้ย
ถ้าไอ้ชัยไม่โทรมาบอกว่าจะมา เราก็ไปกันแล้วนะจ๊ะ โอ้พี่น้องค่ะ ก็เปลี่ยนแผนกันไปหมดเลยนะ
แล้วก็เปลี่ยนพรุ่งนี้ก็เริ่มใหม่
งานเรามีอะไรให้เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ให้เปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะคะ ตอนแรกว่าจะเอาไปสองหลังสามหลังพร้อมกัน ทีนี้หลังที่สองหลังที่สามโทรมายกเลิกกันใหญ่เลยนะ ทำเทพื้นไม่ทัน
เทพื้นไม่ทัน
เห็นโบ แต่ก่อนหน้านี้มีแต่คนเร่งแบบว่า เมื่อไหร่จะถึงคิว เมื่อไหร่จะถึงคิวใช่ไหม
ถ้าเอาจริงๆแล้วไม่พร้อมพี่
<laughs> พอเราจะพร้อม เราพร้อมย้าย <laughs> คือยังไม่พร้อมนะพี่น้องนะ
ผมพูดจริงเอาจริงนะ ผมไม่ได้ล้อเล่นเด้อผมนะ
ค่ะ
ผมเอาจริงนะ ผมไม่ได้ล้อเล่นกับใครนะ พูดเอาทำก็คือทำ
คือโทรมายกเลิกสองรายนะ ว่าอย่าเพิ่งเอาของฉันมา <laughs> แต่พี่น้องก็เลยต้องเอาเฉพาะของแอดชัยไปก่อนนะคะพรุ่งนี้เนาะ
เพราะว่าเรากะว่าจะเอาเครนตัวเดียวเนี่ยมายกเลย
ใช่ ยก
เพราะว่า
หลายนะ
ถ้าอันนี้ก็ราคานี้ก็จะไม่ได้แล้ว
ใช่
ไม่ได้
ก็ถ้าคุย เขาเรียกอะไร ถ้าคุยรอบหน้าแล้วเอามาเดี่ยวๆ มันก็จะไม่ได้ราคานี้แล้วนะคะ
ผมยังไม่ทำแล้ว
เพราะเราก็ไม่คุ้มเสี่ยงเนาะ
ไม่คุ้ม ไม่คุ้ม มันไปหลายเที่ยวหลายที มันไม่ได้สนุกเท่าไหร่นะพี่น้อง การยกบ้านย้ายบ้าน
ใช่ แล้วก็ในเรื่องค่าใช้จ่ายน่ะ
เรื่องอุบัติเหตุ
เรา save ให้คุณด้วย แล้วก็
save ด้วย
ค่ะ ใช่
นี่แหละ อยากไปหลายหลังพร้อมเดียวเพราะอะไร
เพราะถ้าที่เราอยากจะเอาไปพร้อมกันหลายหลัง
เขาจ้างเขามาก็มันคุ้มเนาะ
ใช่ วันหนึ่งเราจ้างเขามาแล้ว เราอยากเอาไป เราก็อยาก
เขาคิดเป็นวันอยู่แล้ว
ใช่ แล้วก็จะได้เปลี่ยนแผนใหม่หมดเลยว่าไม่ต้องเอาหางโรเบตยาวมา
ครับ ไม่ได้ว่าจะหางยาวมา
คือตอนแรกเราคิด
หางยาวว่าจะขึ้นสามหลังเลยนะ
ใช่ ว่าจะขึ้นสามหลังทีเดียวอะนะคะ ทีนี้ก็เปลี่ยนแผนใหม่เลย
ถ้างวดหน้าก็ไม่ได้นะราคานี้
ค่ะ ถ้าย้ายเฉพาะบ้านหลังเดียวเดียวๆ มันไม่ได้นะคะ
มันก็จะขึ้นเท่าตัวเลยนะครับ
ค่ะ ก็อยากให้ FC เข้าใจพวกเราด้วยเนาะ ว่าตอนแรกที่เรียกราคาเท่านี้เท่านี้น่ะ มันเพราะว่าเราได้มีการวางแผนในเรื่องของการจ้างเครน แล้วก็จ้างรถขนย้ายน่ะ เราวางแผนเรียบร้อยแล้วว่า สามหลังพร้อมกัน มันก็จะ save ลงประหยัดลง แล้วก็ในส่วนของยูทูบเบอร์ก็จะประหยัดลงด้วย แล้วก็ save ไปพร้อมกันหลายหลังเนาะ
ไม่เทพื้นไม่ทันก็เททีหลังก็ได้ ไม่ยากเนาะ
ใช่
เราลองตีนมันไว้ก็ได้ ไม่ยากอะไรเนาะ
ก็ไม่เป็นไร
เราก็มาเทล้อมก็ได้
เขายกเลิกแล้วก็
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร เราเอาไปหลังเดียว
ถ้ามารอบหน้าก็ไม่ได้เด้อราคานี้นะครับ
ต้องคุยกันใหม่เนาะ
คุยกันใหม่ ไม่ได้ราคานี้
ค่ะ
มันก็จะขึ้นอีกเท่าตัวนะครับ
ใช่เนาะ เพราะว่าที่เราเรียกไปนี่คือ มันจะมีในส่วน
มันก็จะเฉลี่ยกัน
เฉลี่ยเป็นหลายหลังเฉลี่ยกันไปนะคะ แล้วก็มันก็จะ ที่มันถูกลงก็เพราะว่ามันจะมีการในการเคลียร์จราจร
เคลียร์ด้วย
แล้วก็มีเครนก็จ้างมา
ครับ
คันเดียวอย่างนี้เนาะแล้วก็รถในส่วนขนย้ายก็เทรลเลอร์ก็คันเดียวเอาไปได้สามคันสามหลัง
ครับ เทรลเลอร์ คันเดียว อัน นี้เอาวิ่งวิ่งคันเดียวเนาะ
อืมแล้วก็มันก็จะประหยัดในเรื่องน้ำมันเนาะมันเอาไป
อืมประหยัดเรื่องน้ำมันด้วย
คันเดียวสามหลังอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
เอออันแต่ถ้าสมมติเอาไปหลังเดียวโดดๆเลยนะคะถึงบ้านจะหลังเล็กแต่ในส่วนค่าใช้จ่ายของการเดินทางหรือว่า
อืม ครับ ไม่เกี่ยวกับหลังเล็กหลังใหญ่
ใช่มันก็คือ
อืม มันต้องใช้น้ำมันอยู่ดีด้วยเนี่ย
<laughs> มันต้องค่าใช้จ่ายในส่วนตรงนี้มันก็คือ
ครับ
นั่นแหละนะคะ
เขาคิดเป็นวันอยู่แล้ว
<laughs> อืม
เขาคิดเป็นวันอยู่แล้วเขาไม่ได้คิดนำเจ้าเด้อว่าหลังน้อยหลังใหญ่เขาไม่ได้อ่านเด้อ
ใช่ นะ
อืมคุณจะหลังเล็กหลัง
มาคิดเป็นรอบคิดเป็นวันนะคะ
เออ คิดเป็นวัน
แล้วเราก็เลยมาคิดว่าวันหนึ่งเราเอาไปสาม
อืม
สามหลังเลยมันจะได้เออเฉลี่ยเฉลี่ยกัน
ล้อ เวลา ล้อเขาหมุนนะเขาคิดแล้วออกมาคิดเป็นวันเลยคุณจะยกชั่วโมงหนึ่งก็แล้วแต่คุณ
ใช่
<laughs> 2 ชั่วโมงก็แล้วแต่คุณใช่ไหม
อ่า
อืม มันก็จะเป็นแบบนี้ประมาณนี้นะครับค่าใช้จ่าย
มันก็ต้องเปลี่ยนแผนนะเนาะอืมเปลี่ยนแผนก็เอาเป็นเอาไปพรุ่งนี้ก็ได้นะคะ
นะครับเป็นแผน เออ ครับ
ในเรื่องของบ้านพี่ชัยนี่คือพี่ชัยเขาชัวร์นะคะ
ครับ ชัวร์แน่นอน
พี่ชัยเขาชัวร์พี่ชัยเขาแน่นอน
พูดก็คือพูดนะ
ใช่คือ
จริง
คือคุยแล้วก็คือ
เออ
คือจบ
เออใจแน่นอนเนาะพี่ชัยเนาะสุดยอด
พี่ชัยเออพี่ชัยสุดยอด
นิสัยสุดยอดนะพี่ชัยใจใจ
คือไม่ล็อกแรกอ่ะไม่เออไม่ลังเลไม่ลังเล
ไม่ลอกแรกใจถึง เออใจถึงพึ่งได้
ใช่ใช่แอดชัยนะคะ
คบกับพี่ชัยมานี่สุดยอดนะครับพี่มณีนะเพราะว่าใจถึงอยู่นะ
อืม
การทำงานอะไรก็เหมือนกันไม่ลอกแลกคน
อืม
ช่วยก็คือช่วย
ในเรื่องเรื่องของสัจจะคำพูดก็โอเคถือ
เออโอเคอยู่นะโอเคเป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพนับถือคนหนึ่งเลย
ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ที่ถืออืม ใช่ใช่
อืม
นะ
แกพูดคำไหนคำนั้นไม่มีเปลี่ยนแปลง
ไม่โลเลอ่ะ
ไม่โลเลก็ว่ายกไม้ผมก็ยกเลย
อืม ยกก็ยกเลยนะเพียงแต่ว่าแกมาไม่ได้นะคะ
อืม แกมาไม่ได้ก็แค่นั้นแหละก็เปลี่ยนแค่เวลา
พรุ่งนี้ อืม ก็เปลี่ยนแค่เวลานะ
อืม
ค่ะ
นี่แหละก็อยากแจ้งให้ FC รู้เนาะเออ
ที่จริงที่จริงถ้าเราไม่ติดว่าจะรอพี่ชัยพรุ่งนี้เนาะ
ครับผมไปแล้วนี่นะ
เราไปกันแล้วนะวันนี้คืนนี้นะ
ครับ อุลูดอุลูดอุลูดไปเต็มทางแหละพี่น้องเอ้ยนะครับมื้ออื่นกับ
ใช่ เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้
อืม
เอาไปกลางวันแสกๆด
ไปแสกๆโลดพี่น้องบ่ได้ย่านนะครับบ่ได้กลัวเลย
ู <laughs> เอาไปแสกๆเลยจ้า
เออกินผมฮ้อนฟ้อนผมเมานี่ล่ะพี่น้องไอ้วนหยัง ไปตะเวนเที่ยงนี่
<laughs> เนาะ
เออมันยังเดือดมันยังร้อน อืม ไปแบบเดือดๆโลด
อืม
ไปแบบร้อนๆแบบคือดำต้มไข่นี่ไปเลยนะครับไม่ได้สนนะครับ
ค่ะ
นี่นะครับเราก็จะมาออกมาอธิบายให้ FC ฟังด้วยนะครับ
อืม
การที่เราจะเอาไปสามหลังสี่หลังพร้อมกันนี่คืออะไรหนึ่ง save ต้นทุนของเจ้าของบ้านด้วย
คือ save ต้นทุน อืม
ถ้าหลังหน้าก็ถ้านั้นก็จะราคานี้ก็จะไม่ได้แล้วนะครับ
ไม่ได้
อืม
นะ
ยากนะครับผมก็ มันไม่ได้แล้วนะครับ
มันก็มันไปไม่ได้เนาะอืม
ครับเพราะว่าเราก็จะ เฉลี่ยกันนะครับแต่ละหลังเนาะ
ใช่
บ้านลุงจิมก็เผอิญคิดว่าเอาเครนอยู่นั่นพอดี
เราก็เลยคิดราคานั้น
เราคิดราคานั้นนะครับ ถ้า
คือลุงจิมอ่ะมีอานิสงส์ผลบุญจากพ่อปู่ปาริจิต
พ่อปู่ปาริจิตด้วย
นะ
เพราะว่าเจ้าอื่นเขาก็ไม่ไปหรอกราคานี้ยากไม่เหลือ
ค่ะ นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณมากเด้อ FC ทุกๆคนเด้อนะครับ